Breakfast in uh, outside the house.
Not, not uh, Nana don't eat today, it's uh, Sunday.
<laughs> เคยกิน อ่า ก่อน แล้วนะคะเคยกินแอปเปิลกับอ่าบัก
She eat,
ม่วงหน่อยนึงนะคะทุกคน
she have an apple. Oj.
ก็
And she working is five hours already.
ตื่นขึ้นมากะเฮ็ดเวียกนะคะ
Hämta kaffe.
อ๋อ ทิตาเบิ่งค้างเราดูค่ะทุกคน <laughs>
See.
พ่อใหญ่ฝรั่งแล้วหอนแล้วค่ะทุกคนถอดเสื้อแล้ว เมื่อนี้นะอ่าพยากรณ์อากาศว่า ยี่สิบเจ็ด องศานะคะ ตอนกลางวัน อากาศ ยี่สิบเจ็ด องศาของประเทศสวีเดนก็จะฮ้อนแบบซ้ำสี่สิบ องศาบ้านเฮาล่ะค่ะ
What?
เมื่อเมื่อวานนี้ตอนกลางวัน ยี่สิบเจ็ด องศาฮ้อนฮ้อนเลยค่ะทุกคนฮ้อนคักฮ้อนแน่ อากาศฮ้อนแบบนี้นะซ้ำเมืองไทยล่ะค่ะ ถ้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด องศาสวีเดนนะคะแต่ว่าอากาศร้อนก็สามารถใส่เสื้อสายเดี่ยวได้แล้วนะคะ <laughs> แต่ก่อนน่ะก็จะใส่เสื้อจำคออยู่นะคะ เพราะว่าอ่าประเทศสวีเดนเป็นประเทศที่อากาศแปรปรวนไวนะคะ คันแดดบดจั่งซี้ลมมาจั่งซี้ก็หนาวคือเก่านะคะทุกคน ก็เลยต้องใส่เสื้อที่อ่าบ่อยากให้หนาว คันหนาวก็จะเป็นหวัดเลยนะคะ เบิ่งดูค่ะ แปลงผักข่อยแต่ว่ามันฝรั่งก็กำลังงามนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ บรรยากาศยามเช้าก็จะได้ยินเสียงนกจิบจิบจับจับจิบจิบจับจับอยู่ตลอดเวลานะคะบ่แม่นแต่ยามมื้อเช้าดอกค่ะยามมื้อเว็นยามมื้อแลงนกเขาก็จะอ่าอยู่เพราะว่าบ้านอยู่อ่าหลังป่านะคะบ้านอยู่ติดป่าเสียงธรรมชาติก็จะชัดเจนมากนะคะทุกคน สดชื่นดีมากค่ะตอนเช้า ข่อยบอกพ่อใหญ่ว่าให้ปั๊มต้นสนต้นนี้ออก เลาบ่ปั๊ม เลาว่ายามร้อนเราก็มี shadow มีร่มน่ะค่ะ มีร่มไว้ท่า อ่า เวลาเราอยาก อ่า อ่า ย่างบาร์บีคิวจั่งซี้น่ะค่ะ ก็ได้สิมี อ่า หม้องนั่งหม้องหยังแหน่ คันแม่นตัดออกมันก็จะร้อนแดดก็จะนั่นไปเบิดจั่งซี้น่ะค่ะ ก็เลยจ่งไว้ อ่า ที่ข้อยอยากให้เลาตัดก็เพราะว่า อ่า มันบัง มันบังบ้าน อ่า น้อยนะคะ <laughs> นั่นล่ะค่ะ ถ้าเราถ่ายรูปไปถ้าบ่มีต้นนี้ ต้น อ่า สนก็จะบ่บัง มันก็จะสวยจั่งซี้น่ะค่ะ ความคิดของข้อย แต่พ่อใหญ่ว่าเอาไว้ถ้าเป็นร่ม อ่า เวลาเราย่างบาร์บีคิวเราบ่มีร่ม เลาว่าจั่งซี้น่ะค่ะ เมื่อวานนี้ข้อยก็บ่ได้ลงคลิปนะคะ เพราะว่าเมื่อยเมื่อยค่ะ เมื่อวานนี้ยามวันแดดร้อน แล้วตอนแรกข้อยว่า อ่า พักผ่อนจักสองชั่วโมงจั่งค่อยจะลงมาหด หดผักว่าซั้นค่ะ แล้วทีนี้นอนหลับเด็กทางนี้ตื่นสี่ทุ่มแล้วค่ะ ก็เลย อ่า นอนต่อ <laughs> บ่ได้ อ่า อัดคลิปเลย ค่ะ มื้อนี้เราก็มาคุยกันทักทายกันคือเก่านะคะ ก่อนอื่นข้อยต้องขอกราบสวัสดีและก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้มาดามบ้านนอกนะคะ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักที่เฮ็ดให้มาดามบ้านนอกนะ อ่า มีกำลังใจในการทำคลิปนะคะ อ่า ที่ข้อยได้ อ่า เว้าเรื่องปัญหาหลายๆอย่างให้ทุกคนฟังผ่านช่อง YouTube ของข้อยนะคะ อ่า บาง เอฟ ซี บางท่านก็เข้าใจการดำเนินชีวิต ดำรงชีวิต ชีวิตประจำวันของข้อย บางคนก็ อ่า ไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่อง อ่า พ่อใหญ่ฝรั่งที่พ่อใหญ่ฝรั่ง อ่า บ่มีเงินบำนาญ อ่า หลาย พอที่ อ่า ใช้จ่ายดูแลในครอบครัวต้อง อ่า อาศัยข้อยจั่งซี้นะคะ ก็มี อ่า คอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นะคะที่ อ่า สงสัยเป็นหยังพ่อใหญ่ฝรั่งจั่ง อ่า เงินน้อยแท้ แล้วข้อยก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับ อ่า พ่อใหญ่ฝรั่ง ที่ได้เงินบำนาญน้อยก็เพราะหยังซี้นะคะ แต่ว่าหลายคนก็ยัง อ่า สงสัยอยู่ก็เพราะว่า อ่า บ่ได้ไปเบิ่งคลิป อ่า เก่าๆนะคะ อาจจะเป็น เอฟ ซี ใหม่นะคะที่ข้องใจนะคะว่าเป็นหยังข้อยจะต้องเอาเงิน อ่า ของข้อยมาใช้จ่ายซื้อรถ แล้วก็เสียจ่ายค่าบ้านจ่ายค่าน้ำค่าไฟจั่งซี้นะคะ อ่า ตามหลักตามความจริงแล้ว อ่า หลักสากลเลยนะคะทุกคน อ่า แต่ละครอบครัวผัวเมียภรรยาจะต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ บ่ว่าสามีจะมีเงินน้อยหรือภรรยาจะมีรายได้หลาย อ่า ในส่วนของครอบครัวเราเป็นครอบครัวสามีภรรยาเราจะต้องจุนเจือช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ อันนี้นะ อ่า ทุกคนคงจะเข้าใจนะคะ อ่า บางคนน่ะ อ่าคิดว่าได้สามีฝรั่งสามีฝรั่งจะต้อง support แล้วก็อ่าจ่ายอิหยังทั้งหมดจั่งซี้นะคะแต่ก่อนข้อยก็คิดแบบนี้เหมือนกันนะคะแต่พอข้อยได้มาอยู่จริงๆแล้ววัฒนธรรมของฝรั่งในประเทศสวีเดนน่ะอ่าทุกอย่างจะต้องแชร์กันนะคะแชร์ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะบ่แม่นว่าอ่าให้สามีจ่ายคนเดียวนะคะอันนี้ที่ออกมาอธิบายเพราะว่าคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ที่เข้ามาเบิ่งคลิปของข้อยอ่าแล้วก็อ่ามีความสงสัยมีข้อกังขานะคะว่าเป็นหยังนานาจะต้องจ่ายทุกอย่างแท้เป็นหยังสามีฝรั่งค่อยบ่จ่ายจั่งซี้นะคะอันนี้ล่ะค่ะข้อยก็เลยเอามาเว้านะคะหวังว่าทุกคนน่ะคงจะเข้าใจนะคะ ปะค่ะเฮาย่างไปเบิ่งดอกไม้อ่ากุหลาบพันปีบานแล้วนะคะ สวยๆนะคะทุกคน <laughs> สวยหรือเปล่าคะสวยมากเลยค่ะ นี่นะคะ สวยนะคะทุกคนเลี้ยวไปทางนั้นน่ะอ่าดอกทิวลิปข่อยยังบ่ทันได้ร่วงเลยนะคะแต่ว่าก็ทรงเสียเหี่ยวไปหลายแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวให้มันเหี่ยวเบิดข่อยก็จะหักออก นี่แหละค่ะคือบรรยากาศตอนเก้าโมงนะคะแดดก็แจ่มแล้วก็อ่าลมวีวีก็เย็นแน่จักหน่อยนะคะทุกคนแต่ว่าจักหน่อยข่อยคิดว่าคงจะร้อนมากๆเลยล่ะค่ะ มื้อนี้ที่ข่อยได้อ่ามาถ่ายคลิปตอนเช้าก็เพราะว่าเป็นวันหยุดนะคะมื้อนี้เป็นวันชาติของประเทศสวีเดนนะคะวันแดงข่อยก็เลยได้หยุดนะคะจริงแล้วนะมื้อเช้าข่อยตื่นแต่เช้าเลยนะคะเพราะว่าข่อยนอนตะเวนแต่ตื่นแต่อ่าตีห้านะคะแต่ว่าข่อยก็อ่ามาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะคะทำความสะอาดบ้านซักผ้าแล้วก็ถูบ้านกวาดบ้านดูดฝุ่นดูดหยังนะคะทุกคนแล้วก็เลยอ่ามากินนะอ่ากาแฟกินคนเดียวนะคะเพราะว่าพ่อใหญ่ฝรั่งยังบ่ทันได้ตื่นนะคะตอนนั้นเก็บกาแฟแล้วก็อ่าแอปเปิลหน่วยหนึ่งแล้วก็มะม่วงหน่วยหนึ่งนะคะข้อยก็เลยบ่หิวข้าวเช้านะคะเฮ็ดเวียกเรียบร้อยแล้วจั่งค่อยปลุกพ่อใหญ่ฝรั่งมากินอ่าอาหารเช้านะคะก็ไข่ดาวแล้วก็เบคอนนั่นล่ะค่ะนะคะบรรยากาศยามเช้าดีดีค่ะทุกคนน่ะซัมเมอร์นะคะ ปีนี้นะรู้สึกว่าแอปเปิลนะบ่จับเลยค่ะทุกคน ขนาดดอกเต็มต้นนะคะยังบ่มีแอปเปิลจับเลยปีนี้นะคะ เบิ่งค่ะบ่มีแอปเปิลจักหน่วยเลย ดอกกุหลาบหม้องนี้แฮ่งงามค่ะทุกคนเบิ่งดอกใหญ่กว่าหม้องหั้นอีก เบิ่งเด้อค่ะ อันนั้นที่ทันได้บานนะคะ ดูค่ะทุกคนสวยไหมคะ งามงามบ้านป่าในชนบทบ้านนอกของประเทศสวีเดนก็จะอ่าอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ บ้านก็จะติดป่านะคะ แล้วฝั่งทางถนนฝั่งนี้ก็จะติดป่าเหมือนกันนะคะทุกคน แล้วที่นี่ช่วงอ่าซัมเมอร์นี่แหละค่ะที่หมูป่าก็จะออกมาเพื่อหากินมาดุดเข้ามาในอ่าบ้านของอ่าคนนะคะแล้วก็มาดุดนั่นดุดนี่ทำลายพืชทำลายดอกไม้ให้เสียหายนะคะ จั่งปีที่แล้วนะหมูกระดุดหมูป่าดุดเข้ามาทางหลังบ้านนะคะแต่สำหรับหน้าหนาวช่วงมีหิมะก็จะกวางน้อยนะคะ กวางก็จะออกมาหากินนะคะ แต่ช่วงนี้นะก็จะบ่มีกวางเข้ามา ส่วนมากก็จะเป็นหมูป่านั่นแหละค่ะที่จะพยายามเข้ามาหากินอ่าหาดูดหากิน อันที่กินได้ของหมูป่าล่ะค่ะข้อยก็บ่รู้ว่าเขาดูดอิหยัง <laughs> ค่ะนี่ก็คือชีวิตบ้านนอกสวีเดนนะคะ แล้วปีนี้ก็เป็นปีที่ราคาฟืนแพงสุดๆเลยค่ะทุกคนเพราะว่าฟืนขาดแคลนนะคะ ปีหน้าก็จะต้องเก็บเงินส่วนที่จะซื้อฟืนไว้นะคะทุกคน แต่ก่อนน่ะอ่าก่อนที่ข้อยไปเมืองไทยข้อยก็จะ save เงินเป็นอ่าเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ไว้สำหรับอ่าใช้จ่ายเป็นส่วนเป็นส่วนนะคะพอข้อยกลับจากเมืองไทยเงินข้อยก็เหลือน้อยข้อยก็เอาเงินส่วนต่างๆมาใช้นะคะ แล้วข้อยก็เพิ่งจะเริ่มต้น save เงินใหม่นะคะอ่าเพราะว่าเงินเก็บน่ะข้อยก็เอามาซื้ออ่ารถให้พ่อใหญ่ฝรั่งนะคะแล้วก็เอามาใช้จ่ายอย่างอื่นนะคะ แต่ว่าก็ยังดีที่พ่อใหญ่ฝรั่งได้ไปทำงานได้เงินมาอ่าเพิ่มเติมนะคะทุกคนอ่าเจ้าของอ่าที่ขายไม้นะคะเขาให้ผ่อนชำระได้นะคะอ่าอันนี้ราคาไม้ก็อยู่ที่หมื่นห้าเขาให้ผ่อนชำระได้สามเดือนนะคะอ่าสามครั้งนะคะ แล้วพ่อใหญ่ก็จ่ายไปแล้วห้าพันก็คือได้เงินมาจากการทำงานอยู่คัมปิ้งนั่นแหละค่ะทุกคน แต่ว่าเรื่องรถน่ะเป็นเงินของข้อยที่ซื้อให้เลานะคะเราไปซื้อล้อรถกับอ่าอุปกรณ์ชิ้นส่วนที่ซ่อมรถก็เป็นเงินของพ่อใหญ่นะคะ อันนี้ก็ถือว่าอ่าดีนะคะ ทุกคนข้อยก็บ่ได้จ่ายคนเดียวทุกอย่างนะคะนั่นล่ะค่ะ นี่แหละค่ะชีวิตคู่ของคนบ้านนอกในต่างแดนนะคะ อ่าหลายหลายๆคนนะคะมีแต่บอกข่อยว่า เป็นหยังยังค่อยทนอยู่แบบแบบนี้นะคะ มันบ่แม่นว่าทนอยู่เด้อค่ะทุกคน คนเฮาน่ะความพึงพอใจน่ะบ่คือกันน่ะค่ะ ข่อย พึงพอใจในชีวิตที่อ่าพอเพียงน่ะค่ะบ่ต้องไปอ่าดิ้นรนอิหยังมากมายบ่ต้องอ่าชิงดีชิงเด่นนะคะบ่ต้องอ่า อยากเป็นคือคนนั้นคนนี้น่ะค่ะ อ่าหลายๆคนที่เป็นเมียฝรั่งที่เขาโชคดีเขาก็ได้เงินจากสามีคอย support บ่ต้องทำงานจั่งซี้น่ะค่ะ แล้วก็อ่าได้เงินมาซื้อรถใหม่ๆหรูหรามีอ่าเสื้อผ้าสวยๆงามๆมีกระเป๋าแบรนด์เนมใช้น่ะค่ะอ่าจริงๆแล้วน่ะหลายๆคนก็ปรารถนาชีวิตแบบนั้นล่ะค่ะ อ่าความจริงตอนแรกข้อยคิดว่าข้อยได้ผัวฝรั่งข้อยก็ปรารถนาคือกันนะคะทุกคน แต่ในเมื่อเราน่ะความฝันเรามันเป็นไปบ่ได้นะคะเราก็ต้องยอมรับในชะตากรรมของเราน่ะค่ะว่าชีวิตเอ่อของแต่ละคนน่ะเราจะไปแข่งบุญวาสนากันบ่ได้นะคะทุกคน แล้วข้อยอ่าคิดว่าทุกคนน่ะอ่าต้องการความสุขในชีวิตน่ะค่ะแต่ว่าความสุขในชีวิตของแต่ละคนระยะทางในการเดินทางไปหาความสุขน่ะมันก็มีอ่าความแตกต่างกันน่ะค่ะ สำหรับข้อยข้อยค้นพบตัวเองว่าความสุขของข้อยก็คือการที่ข้อยมีความสามารถที่จะอ่าช่วยเหลืออ่าลูกเต้าเหล่าหลานช่วยเหลือญาติพี่น้องในการขัดสนเรื่องเงินทองได้อันนี้คือความสุขที่ยิ่งใหญ่ของข้อยเลยล่ะค่ะ อ่ายามที่ข้อยได้ส่งเงินกลับบ้านเป็นอิหยังที่ข้อยมีความสุขมากๆเลยค่ะทุกคนนั่นล่ะค่ะอ่าเป้าหมายในชีวิตของข้อยก็คือคนในครอบครัวบ่ว่าจะเป็นลูกเต้าเหล่าหลานหรืออ่าแม่หรือญาติพี่น้องข้อยได้อยู่กินอิ่มกินเต็มจั่งซี้น่ะค่ะถึงจะบ่มีเงินทองมากมายก็ตามน่ะค่ะก็ นั่นก็คือเป้าหมายที่เฮ็ดให้ข้อยมีความสุขน่ะค่ะ นั่นล่ะ ถึงแม้ว่าจะบ่มีเงินทองเก็บมากมายก็ช่างน่ะค่ะขอให้ลูกเต้าญาติพี่น้องได้อยู่ดีกินอิ่มจั่งซี้ก็พอแล้วล่ะค่ะ อ่ารถอืมคันเขียวนี่ของพ่อใหญ่น่ะก็ได้ อะไหล่มาแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าเลายังบ่ทันได้ซ่อมดอกค่ะเลาบ่มีเวลาเลาก็เมื่อยน่ะค่ะแนวผู้เฒ่าเนาะค่ะไปทำงานมาแล้วก็ร่างกายก็เมื่อยแล้วก็ต้องพักผ่อนแต่มื้อนี้น่ะเลาก็จะใส่อ่ายางรถนะคะใส่ล้อรถของรถคันแดงน่ะค่ะ จะเปลี่ยนล้อรถเพราะว่าเอาล้อรถไปซ่อมมาแล้วนะคะทุกคนถ้าเบิ่งนะคะอ่าว่ารถคันนี้เนี่ยจะใช้งานได้ดีหรือเปล่าเพราะว่าเครื่องมันดีนะคะเพียงแต่ว่าอ่าล้อบ่ดีซื่อๆนะคะทุกคนอ่าสรุปแล้วรถคันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณหมื่นสามพันนะคะอ่าเพราะว่าไปซื้อล้อรถอยู่พุ่นก็ถึงค่าน้ำมันค่าซื้อล้อแล้วก็ไปซื้ออะไหล่อยู่ร้านอ่าที่ไปเมื่อวานนี่นะคะเออเมื่อก่อนนี่นะคะแล้วก็อ่าจะซื้อแหนบอีกนะคะแต่ว่าแหนบยังบ่ซื้อแต่พ่อใหญ่น่ะเลาน่ะคุยกันกับคนจะขายแหนบแล้วนะคะแล้วว่างั้นเราออกแล้วจึงค่อยจะซื้อมาเปลี่ยนนะคะ <laughs> นี่แหละค่ะอ่าชีวิตเอ่อชนบทบ้านนอกนะคะก็เฮ็ดอิหยังไปคืออ่าบ้านนอกเมืองไทยนั่นล่ะค่ะก็อยู่แบบง่ายๆนะคะบ่ได้อ่าอยู่ยากกินยากดอกค่ะอยู่ง่ายกินง่ายง่ายค่ะทุกคน <laughs> ค่ะทุกคนคะมื้อนี้ข้อยสิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะมื้อนี้ก็มาอ่าพูดคุยเพราะความคิดฮอดของ เอฟ ซี ที่หายไปมื้อนึงนะคะค่ะก่อนสิจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนนะคะคุณพระคุณเจ้ารักษาเทวดาคุ้มครองทุกคนนะคะเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามบ้านนอกด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
Bye bye สวัสดีครับ
<laughs>
It's same in the Volvo, no radio.
No have.
Nej, I be crazy. I'm gonna ask uh, Rasmus if they have in the back by Robert. I must go to Robert sedan, senare ikväll.
Mm.
He gonna help me with the cable. You remember I buy? Nej, you don't.
Nej, I don't know.
And uh, to, to the back now.